วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน พอดีว่า คอมตัวนี้ ตัวสำรองเวลาไปเล่นคาราโอเกะ ใช้ฮาร์ดร็อก เวลารับงานก็ตัวนี้เป็นตัวสำรอง แล้วก็ตัวจริงก็มีอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ i i สามจุดห้า แต่ไว้ตัวที่เล่นจริงอะ i ห้า ก็ ลง Windows ใหม่ ก็อัปเดตใหม่ก็คือต้องลบโปรแกรม Windows เก่าทิ้งหมดเลย ตัวเก่ามันก็เป็น Windows สิบเอ็ดนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ มันเหมือนมันโดนไวรัสมา ก็เลยลบลงใหม่เลย เลยต้องมานั่ง ทำใหม่หมดเลยครับนี่ ลง เอ็กซ์ ที ใหม่ นี่ ลงโซน่าใหม่ ลง Asio All ใหม่ ใหม่หมดเลย เพราะว่าโปรแกรมพวกนี้มันจะติดตั้งอยู่ใน C ถ้าเราลงโปรแกรม Windows อ่ะ คือมันจะลบทิ้งหมดเลย เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ ที่มีคู่มือมาให้ <coughs> จาก YouTube จากอะไรเงี้ย เขาบอกเรามาไม่หมดหรอก เขาก็กักไว้เหมือนกันนั่นแหละ เราก็ต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองว่ามันลงยังไง ก็ นานแล้วตัวนี้ไม่ได้ลงเป็นปีแล้ว ก็คือลืมอะ ว่ามันทำยังไงบ้าง ติดตั้งอยู่สองเที่ยวครับไม่ผ่าน พอเที่ยวที่สาม อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณหลอก คุณหลอกนุช คุณบอกนุชไม่หมด นี่ครับ ตอนนี้ใช้ได้สมบูรณ์แล้ว ตัวนี้เอาไว้สำรองเวลาไปเล่นคาราโอเกะคือต้องเอาไปสองตัวเลย เสียบ ลงพร้อมออนตลอด เปิดตลอดครับ มันก็จะ อ่า มันก็จะมีหน้าว่างๆตัวนี้มาให้ แล้วก็ไปลงเอาโปรเจกต์ของอาจารย์แต่ละอาจารย์มาลง แต่ตอนนี้ผมคือใช้ของอาจารย์ อาจารย์นง ตัวนี้ครับอาจารย์นง สงกรานต์ เป็นประเภทแนวลูกทุ่งหมอลำ ใช้เวลาสักหน่อย เพราะว่าโซน่า มันเป็น sound อ่า เหมือนดนตรีสด เหมือนดนตรีสดทุกอย่าง เราจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ อยู่ที่ปลายนิ้วเราว่า นี่ มาแล้วครับนี่ เห็นไหม นี่ นี่ มีตั้งแต่กระเดื่อง snare hi-hat tom หนึ่ง tom สอง tom สาม แล้วก็ ride rate อ่า เสียงเคาะ อ่า เสียง เสียงช็อต เคาะไม้ เสียง cowbell tambourine tom จริง นี่ครับ เห็นไหมนี่ มีเสียงเคาะขวด เสียงเบส เออ กีตาร์ เบส อะไรพวกนี้มีพิณ มีเครื่องเป่า ทุกชิ้น ของดนตรี นี่ครับ แล้วตอนนี้มันก็จะมีชุด master เอาง่ายๆ คือชุดเนี้ย เหมือนเป็น mix ดิอ่า mix ดิจิตอลแหละชุดหนึ่งอ่ะ นี่ อ่า ตอนนี้คือลงสมบูรณ์ละ ติดตั้งสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ตอนนี้เราก็หดหน้าจอตัวนี้ลงไปก่อนปุ๊บ double click Extreme ขึ้นมา ตอนนี้เป็น Extreme Hard Rock เมื่อก่อนผมใช้ Extreme Crack ตอนนี้ Crack มันจะมีปัญหา อ่า Crack โปรแกรมมันจะมาไม่สมบูรณ์ บางทีก็ดนตรีขาดขาดหายหายกันเกินมาอย่างเงี้ย เพราะว่าดูแล้วไฟล์สกุลมันไม่ match เขาเหมือนว่าให้เรามาทดลองใช้ เปิดร้องกันในบ้าน แต่พอเรามารับงานอ่ะ ซึ่งมัน ยังไงล่ะ มันเป็นไปไม่ได้อะ แล้วก็มันผิดกฎหมายด้วย ถ้าเราเอาไปรับงานเวทีใหญ่ก็เลย ซื้อ Hard Rock มา นี่ครับ นี่ Hard Rock ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู วิธีการทำงานของมัน ก็ ที่ขวาดูว่าเราใช้ อะไร ซาว อุปกรณ์เสียงนี่ผมใช้ MIDI out to MIDI York หนึ่ง โปรแกรมมาจาก SoundFont มันก็มีวิธีติดตั้งระหว่างติดตั้งโซน่ากับติดตั้งอ่า Extreme Hard Rock มันจะต้องติดตั้งไปด้วยกัน ถ้าเราไปติดตั้งตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ คนละทีอ่ะ มันจะไม่อ่านค่ากัน ทำยังไงก็ไม่ได้ ผมก็เลยต้องมาติดตั้ง อ่า Extreme ก่อน แล้วก็เปิด Extreme ทิ้งแล้วค่อยมาติดตั้งโซน่า มันถึงจะรันกัน อ่า ตอนนี้ก็ตกลง ตอนนี้เราก็ไปดู อ่า แยกเสียง MIDI เข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าช่อง MIDI หลักว่าเราจะใช้ช่องไหนมั่ง อ่า เครื่องดนตรีเป็นเครื่องสายเครื่องเป่าทุกชนิด นี่ มีหมด นี่ครับ นี่นี่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกดนตรี ดนตรีมันจะเสียงมันจะกระจายกระจายอยู่ ดนตรีมันจะเสียงแข็งๆ เราก็ตอบตกลงมันก่อน เออ ยังไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องเข้ามาดูที่หน้าเครื่องเคาะ เครื่องหนังกองครับนี่ มีตั้งแต่กระเดื่อง snare tom hi-hat cowbell เนี่ยครับ tambourine พวกนี้ ride red นี่ เห็นไหมนี่ metronome ก็ตอบตกลงมัน มาชุดแยกลำโพง ตอนนี้ผมใช้หน้าลำโพงหลัก เพราะว่าถ้าใช้กับโซน่าไม่ต้องการที่เรามาจะแยกลำโพง ถ้าเราใช้ SoundFont เราถึงจะมาทำ ชุดนี้ให้เป็นแยกกรุ๊ปใครกรุ๊ปมัน กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่เหมือนกรุ๊ปหน้า mix ครับ แล้วแต่ละกรุ๊ปอ่ะมันจะมี อี คิว ให้ มีเอฟเฟกต์มีอะไรต่ออะไรให้หมดเลย นี่ครับ แล้วก็ตอบตกลงปุ๊บ ทีนี้เราก็พิมพ์อ่ะ อ่า อืม อ๋อของอาจารย์ไหมไทย อืมครับ enter นี่ enter มาแล้วเพลงเข้าไปรอละตอนนี้นี่เห็นไหมขึ้นมาแล้ว enter อีกทีก็จะเล่น แต่ตอนเนี้ยคืออยากจะให้ดูว่าเวลามันทำงานประสานงานกับ ชุด โซน่ามันทำยังไง นี่แล้วก็คลิกโซน่าขึ้นมาดูเห็นไหมดนตรีมันอ่านละ เห็นไหมขึ้นมาละตอนนี้ตัวไหนที่เราไม่เล่นมันขึ้นมาหมดละนี่ตอนเนี้ยตัวนี้เป็นชุด master ตัวนี้เป็นชุดเอฟเฟกอะไรเงี้ย นี่พิณกีตาร์โปร่ง เห็นไหมกีตาร์โปร่ง นะเบาเร่งได้เหมือนมิกเซอร์ดิจิตอลเลยครับ นี่ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้อยู่ที่ว่าโปรเจกต์ของอาจารย์คนไหนที่จะ อ่าทำมาสมบูรณ์แบบ เขาทำมาเพื่อให้เรามาปรุงแต่งเอาอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นแนวทางของเรา เขาก็จะทำมากลางๆให้เพื่อที่เราจะได้มาเหมือนว่าปรุงแต่งของเราอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยอ่ากีตาร์ตัวนี้ดังได้ไม่ดีดังไม่ชัดอะไรเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย มีกราฟิกมีอะไรให้ Equalizer นี่ครับนี่ มี gain มี master มีอะไรต่ออะไรให้หมดเลย มีโซโล่ให้ดู เห็นไหมนี่ครับ floor tom ขึ้นมาละ เห็นไหม floor tom ชุดนี้ floor tom นี่ครับเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวจะกระเดื่องจะเล่นละ เดี๋ยวชุด overhead ก็จะเล่นละ เห็นไหมครับพิณขึ้นมาละ เห็นไหมครับนี่เบส อันนี้กระเดื่อง อันนี้นี่เห็นไหม snare hi-hat อะไรพวกนี้ครับ เห็นไหมเนี่ย สมบูรณ์แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือผมอ่ะเหลือเข้าไปจูนอีกทีว่าอยากได้ตัวนี้ชัดขนาดไหน ให้ละเอียดขนาดไหน เราสามารถที่จะทำได้หมดนะครับนี่ครับนี่สัญญาณเกินมันก็จะขึ้นแดงเหมือนมิกเซอร์ดิจิตอลเลยครับเนี่ยเห็นไหม เราก็อย่าให้มันแดง ถ้ามันแดงเสียงก็จะแตกอะไรเงี้ย นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ประมาณนี้แหละ เป็นแนวทางให้เฉยๆสำหรับคนที่ชอบร้องคาราโอเกะ แล้วก็รับงาน คาราโอเกะเล็กๆ เป็น อ่าเหมือนอาชีพเสริมทางที่ดีเราก็คือเล่นเป็น hard rock ก็ hard rock ให้มันสมบูรณ์ซะ มันจะได้ถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อก่อนผมเล่น crack มันก็ เดี๋ยวก็ล่ม เดี๋ยวก็สะดุด เดี๋ยวก็อะไรอยู่เนี่ย พอมาใช้ hard rock นี่หมดปัญหาเลยครับ มันจะเป็นรหัสของเราเลย อัปโหลดเพลงได้ฟรีครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ